มุ่งตามความฝันต่อไป อย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่าน เพื่อความฝันที่ฉันต้องการ พยายามจะทำให้ได้ แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ ความภาคภูมิอยู่ในหัวใจ อย่าไปท้อใจ จงก้าวไป เพื่อชีวิตที่เลือกได้ เพื่อชีวิตที่เลือกได
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ชีวิตเลือกได้นะคะ
้
และดิฉันพรนพรัตน์หานสุจินค่ะ หลังจากที่เราได้พูดคุยนะคะ เกี่ยวกับอาการของโรคซนอยู่ไม่นิ่งสมาธิสั้นกันไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะคะเราจะมาพูดคุยค่ะ เกี่ยวกับลักษณะอาการ หลาย ๆ ท่านคงยังสงสัยกันอยู่นะคะ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอาการต่างๆเนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ และผู้ที่จะมาพูดคุยกับพวกเราในวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงจันทิตาพฤกษานานนท์หัวหน้าหน่วยพัฒนาการ และการเจริญเติบโต ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ สวัสดีคุณหมอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหมอคะ ในส่วนของอาการของโรคซนอยู่ไม่นิ่งสมาธิสั้น จริง ๆ แล้วลักษณะอาการที่บ่งชัดๆเลยเนี่ยมีอาการอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็คงจะต้องแยกเป็นสองด้านใหญ่ๆ อันที่หนึ่งเป็นเรื่องของปัญหาสมาธิไม่ดี อันที่สองเป็นเรื่องของซนอยู่ไม่นิ่งนะคะ ทีนี้ดูในเรื่องของสมาธิก่อน เด็กที่สมาธิสั้นเนี่ยก็ลองนึกถึงนะว่าคนที่สมาธิไม่ดีเนี่ยจะเป็นยังไง ไม่สามารถนั่งฟังจนจบได้ นั่งอยู่เฉยๆก็วอกแวก หูก็ไปฟังข้างนอก ตาก็เหลือบไปดูจิ้งจกว่ามันเดินไปไหน เออ แล้วสมาธิไม่ดีเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะขี้ลืม
ค่ะ
วางของไว้แล้วก็ไม่รู้ว่าวางไว้ตรงไหน ให้ทำงานอะไรก็ไม่สามารถจดจ่อทำงานจนเสร็จได้ คุณครูให้จดงานบนกระดานก็เขียนได้แค่กอไก่ แล้วที่เหลือก็นั่งเหม่อแล้ว มองไปนอกหน้าต่าง ฟังเสียงนกร้อง แอบฟังข้างหลังว่าเพื่อนเขาคุยอะไรกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยงานไม่เสร็จ คุณแม่ให้ทำการบ้าน คุณแม่บอกเอาหนูทำการบ้านไปนะ ข้อหนึ่งถึงข้อห้านะ เดี๋ยวแม่มาดูนะ คุณแม่ลุก คุณลูกก็ลุก หรือถ้าคุณลูกไม่ลุก คุณคุณลูกก็จดดินสอเอาไว้ แล้วก็ไปแล้วลอยแล้ว คิดไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ตามที่สมาธิไม่มี ก็แล้วแต่ว่าใจจะพาไปไหน นี่ก็คือส่วนหนึ่งของเด็กที่มีปัญหาเรื่องสมาธิไม่สามารถจดจ่อกับงานที่ได้รับมอบหมายจนเสร็จ อีกกลุ่มหนึ่งคือซนอยู่ไม่นิ่ง ซนอยู่ไม่นิ่งก็นึกถึงเด็กคนหนึ่งที่ซนเกินกว่าเด็กในวัยเดียวกันจะเป็นยังไง ก็จะยุกยิกยุกยิกเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เดินได้ปุ๊บก็วิ่งปีนป่าย พอปีนป่ายแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดอุบัติเหตุง่าย ทำข้าวของแตกหักเสียหาย แล้วก็เหมือนกับจะต้องวิ่งไปไหนตอนไหนตลอดเวลา ไม่สามารถจดจ่องานที่ต้องทำนิ่งๆอยู่กับที่ได้
ค่ะ
ทีนี้ในกลุ่มที่ซนอยู่ไม่นิ่งเนี่ยมันจะมีอันร่วมอยู่ด้วยคือหุนหันพลันแล่น หุนหันพลันแล่นก็คือทำก่อนคิด พูดโพร่งครูถามยังไม่ทันจบประโยคเลยก็ตอบแล้วรอคอยไม่เป็นแซงคิวอันนี้ก็คือหุนหันพลันแล่นจะเอาอะไรก็ต้องเอาให้ได้เดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นนี่ก็คือรายละเอียดปลีกย่อยของอาการของเด็กซนอยู่ไม่นิ่งสมาธิสั้นซึ่งอาการเหล่านี้มันก็เปลี่ยนไปตามวุฒิภาวะของเด็กในแต่ละช่วงอายุอาการก็เปลี่ยนไปอย่างที่คราวที่แล้วเราคุยกันแล้วว่าถ้าเป็นเด็กเล็กซนเนี่ยก็จะวิ่งไปมาแต่พอเริ่มเข้าสู่ระบบโรงเรียนรู้ว่าต้องถูกกำกับนั่งอยู่กับโต๊ะถ้าวิ่งซนก็โดนตีแน่เลยเพราะฉะนั้นเด็กเหล่านี้ก็อาจจะนั่งเขย่าขวาเขย่าขาปิดเปิดลิ้นชักหมุนปากกาเคาะยางลบหันไปชวนเพื่อนคุยแต่ไม่กล้าลุกเพราะกลัวถูกตีพอโตขึ้นเรียนระดับมหาวิทยาลัยก็อาจจะมีวิธีอื่นเช่นบางคนก็จะหมุนปากกาตั้งแต่บนลงล่างไล่หมดห้านิ้วถูกไหมคะแล้วก็นั่งอยู่กับที่กัดฟันขยับตัวอยู่นิ่งอยู่นิ่งไม่เป็นอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเขายังมีอาการอยู่แต่เขาโตขึ้นวุฒิภาวะเขาดีขึ้นเขารู้จักควบคุมตัวเองว่าจะอยู่ในกรอบที่สังคมกำหนดยังไงเพราะฉะนั้นอาการมันก็จะเปลี่ยนไปตามวุฒิภาวะของเด็กเปลี่ยนไปตามสภาพของเด็กคนนั้นว่าวันนั้นเนี่ยพร้อมหรือไม่พร้อมเช่นอย่างที่บอกถ้าอดนอนการควบคุมตัวเองก็แย่ลง ไม่สบายการควบคุมตัวเองก็แย่ลงหรือไม่สบายได้ยาบางอย่างอาจจะทำให้เสื่องซึมกว่าปกติมันก็ขึ้นกับองค์ประกอบหลายๆอย่างหรือขึ้นกับสภาพแวดล้อมที่เด็กอยู่ถ้าพาไปห้างสิ่งเร้าเยอะเด็กก็วิ่งกระจายทั่วไปหมดแต่ถ้าอยู่ในห้องพระก็ยังอาจจะสงบได้ได้บ้างแต่ก็ไม่ได้เหมือนกับเด็กปกติมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เด็กอยู่ด้วย
ค่ะ
อาการหลากหลาย
นั่นหมายความว่าอาการของสมาธิสั้นเนี่ยมันยังคงอยู่กับเด็กคนคนหนึ่งยาวไปจนถึงในช่วงของการเจริญเติบโตเลย
ยาวจนถึงผู้ใหญ่ได้เลยแต่ว่าโดยวุฒิภาวะโดยประสบการณ์การเรียนรู้โดยสังคมที่เป็นตัวกำหนดทำให้เขารู้จักควบคุมตัวเองได้ดีมากขึ้นไม่วิ่งไม่ปีนโต๊ะเหมือนเด็กสองขวบถูกไหมคะพอโตขึ้นอายุสิบห้าจะมาปีนโต๊ะอย่างนี้อยู่ก็กระไรอยู่ถูกไหมเด็กก็จะรู้จักควบคุมตัวเองได้ดีขึ้นแต่เขาจะรู้ตัวเขาเองอยู่ว่าเขายุกยิกยุกยิกเขานั่งไม่นิ่งอ่ะนิ่งไม่ได้อย่างเงี้ยมันจะปรับไปตามสภาพแวดล้อมตามวุฒิภาวะของเด็ก
ค่ะ ค่ะ และในส่วนของโรคสมาธิสั้น บางคนอาจจะพบว่าเด็กเซื่องซึมนิ่งไม่พูดจา ถือว่าเป็นอยู่ในเข้าข่ายของการเป็นโรคสมาธิสั้นด้วยหรือเปล่าคะ
นิ่งไม่พูดจาแต่นั่งเหม่ออันนั้นก็สมาธิสั้นแต่ถ้านิ่งไม่พูดจาแล้วซึมเศร้าก็จะเป็นอีกเรื่องนึงมันจะคนละแบบกันก็ต้องดูด้วยว่ามันอยู่ในเหตุการณ์อย่างไรเพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไปแล้วว่าเด็กไม่จำเป็นต้องซนถูกไหมคะมีแต่ปัญหาเรื่องสมาธิอย่างเดียวเด็กอาจจะนั่งนิ่งอยู่กับโต๊ะได้แต่เหม่อใจลอยวอกแวกอย่างเงี้ยโดยไม่จำเป็นต้องซนก็ได้แต่ถ้าซึมเศร้าด้วยก็คือนอกจากจะนิ่งแล้วมันจะหงอยอะค่ะไม่สนใจสิ่งต่างๆรอบตัวนี่ก็ต้องดูว่ามีปัญหาทางอารมณ์จิตใจอย่างอื่นร่วมเข้ามาหรือเปล่า
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดมีอาการนิ่งๆหรือว่าเอ่ออาจจะใจลอย นั่นหมายความว่าคือเขาเนี่ยแค่ไม่ไม่มีสมาธิ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ซึมเศร้าจนเป็นอันตรายในเรื่องอื่นๆถูกไหมคะ
ถ้าเผื่อไม่ได้ หน้าตาไม่ใช่ว่าซึมเศร้าก็ไม่ใช่ซึมเศร้าก็อาจจะแค่เหม่อเฉยๆใจลอยเฉยๆก็เป็นปัญหาเรื่องสมาธิ
ค่ะ ในส่วนของโรคล่ะคะ โรคอื่นๆที่อาจจะมีภาวะที่จะอาจจะมีอาการใกล้เคียงหรือว่าคล้ายกับโรคสมาธิสั้น มีโรคอะไรบ้างคะ
อืมก็มีหลายหลายโรคที่มีอาการยุกยิกเหมือนกันอย่างเช่นเด็กที่ ไทรอยด์เป็นพิษพวกนี้ไทรอยด์ฮอร์โมนจะเยอะไทรอยด์ฮอร์โมนเยอะก็จะอยู่ไม่นิ่งเคลื่อนไหวเกือบตลอดเวลาพลังงานใช้ไปหมดพวกนี้จะผอมหน่อยอันนี้ก็ไทรอยด์เป็นพิษทำให้ซนได้หรือเด็กบางคนเช่นขาดสารอาหารเช่นขาดเหล็กอย่างเงี้ยค่ะเด็กจะยุกยิกยุกยิกมากกว่าปกติหรือในเด็กที่ขาดสารอาหารระยะที่เริ่มต้นไม่ใช่ระยะรุนแรงพวกนี้เนื่องจากขาดสารอาหารมันจะดูยุกยิกกว่าปกติเพราะว่า ขวนขวายหาอาหารกินเก็บนู่นเก็บนี่กินหรือในเด็กที่ได้รับสารตะกั่วมาสารตะกั่วเป็นพิษในระยะแรกๆก็จะดูซนอยู่ไม่นิ่ง หรือในเด็กบางคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ภูมิแพ้เช่นคันตามตัวนั่งเกาทำจมูกยุกยิกยุกยิกมันจะเหมือนอยู่ไม่นิ่งเกือบตลอดเวลาโดยโรคของเขาเองก็ได้หรือเด็กที่เป็นภูมิแพ้ได้ยารักษาภูมิแพ้บางตัวจะมีอาการใจสั่นพอใจสั่นปุ๊บเขาก็อยู่นิ่งๆไม่ได้เพราะมันจะกระสับกระส่ายมันก็ต้องดูว่าเขามีโรคทางกายเหล่านี้อยู่ด้วยหรือเปล่าถ้ามีก็อาจจะต้องรักษาโรคทางกายเหล่านี้มีอีกภาวะหนึ่งซึ่งทำให้เด็กดูเหมือนไม่เชื่อฟังอยู่ไม่นิ่งคือเด็กหูตึง
ค่ะ
เด็กหูตึงอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ยินหรอกคุณแม่ห้ามอะไรคุณแม่สั่งอะไรเขาไม่ได้ยินอ่ะเขาก็จะซนทำนู่นทำนี่แล้วคุณแม่ก็ไม่รู้แม่บอกทำไมดื้อทำไมพูดไม่ฟังทำไมซนก็เพราะหูตึงดังนั้นคุณหมอในการวินิจฉัยเด็กที่ซนอยู่ไม่นิ่งสมาธิสั้นก็ต้องเช็คด้วยว่าหูได้ยินดีหรือเปล่าเพราะนึกถึงสภาพคนที่หูไม่ได้ยินครูสั่งอะไรก็ไม่รู้เรื่องก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าซนดื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ในเด็กที่มีอาการไม่ว่าจะเป็นทั้งในส่วนของอาการนิ่งหรือว่าอย่างเด็กบางคนแรกเกิดจนโตมาได้สักประมาณสามขวบถึงสี่ขวบอาจจะนิ่งดูไม่ออกว่าเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่า แต่เริ่มมายุกยิกมากๆในช่วงตอนเริ่มเรียนแบบนี้ค่ะ ถือว่าเขาเข้าข่ายของอาการเป็นโรคสมาธิสั้นหรือเปล่าคะ
ใช่คือคืออย่างที่มีบอกไปแล้วตอนต้นว่าเราแบ่งเป็นสองด้านใหญ่ๆคือเรื่องสมาธิกับซนอยู่ไม่นิ่งสองอย่างซึ่งอาจจะเจออยู่ในเด็กคนเดียวกันเพราะฉะนั้นในเด็กบางคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องซน เขาไม่ซนแต่เขาเหม่อเด็กกลุ่มนี้ก็จะไม่ค่อยมาหาหมอในระยะแรกๆเพราะยังไม่ได้เรียนหนังสือ
ค่ะ
ถูกไหมคะจะมาหาเมื่อเข้าสู่ระบบโรงเรียนแล้วแล้วก็งานไม่เสร็จตามศักยภาพที่เด็กควรจะมีเป็นเพราะมัวแต่เหม่อไม่ได้ฟังกลุ่มนี้จะมาตอนเรียนหนังสือแต่ในเด็กกลุ่มที่ซนด้วยสมาธิก็ไม่ดีด้วยพวกนี้จะมาเร็วเพราะบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ทนไม่ได้ที่ลูกซนแบบนี้คุณครูโรงเรียนอนุบาลก็รับไม่ได้เพราะต้องดูเด็กอีกตั้งยี่สิบกว่าคนแล้วคนนี้ซนอยู่คนเดียวทำให้ทั้งกลุ่มป่วนหมดกลุ่มนี้ที่มีซนบวกกับปัญหาสมาธิด้วยจะมาหาหมอเร็วกว่า
สำหรับในส่วนของเด็กแต่ละคน ซึ่งอย่างที่คุณหมอบอกว่าก็จะมีอาการแตกต่างกันออกไป
อื
แล้วถ้าเกิดเด็กหนึ่งคนล่ะคะที่ที่ที่จะมีอาการว่าเป็นสมาธิสั้นนะคะคุณพ่อคุณแม่สังเกตว่าเนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยบอกแล้วนะว่าลูกเราเนี่ยควรจะต้องไปตรวจแล้วเพราะว่ามีอาการการเป็นสมาธิสั้นแล้ว
อืมคืออย่างที่หมอบอกขึ้นอยู่กับมาตรฐานของคุณพ่อคุณแม่แต่ละคน ถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่มีระเบียบมาก ชอบทุกอย่างเรียบร้อยหมด เด็กที่ซนปกติ คุณพ่อคุณแม่ก็รีบพามาหาหมอ เพราะคุณแม่ไม่เข้าใจว่านี่คือซนปกติ ซึ่งก็ทำให้เกิดความกังวลในคุณแม่โดยไม่จำเป็น ในทางกลับกัน เด็กที่ซนมากเลยเป็นมีปัญหาแน่ๆ แต่คุณพ่อคุณแม่กลับไม่เป็นไรหรอกเด็กผู้ชายก็ซนแบบนี้ ก็ไม่พามาหาหมอ กลุ่มนี้ก็จะมาตอนที่เข้าสู่ระบบโรงเรียนแล้วเพราะคุณครูทนไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้องสังเกตเอาเองว่าภาวะซนอันนั้นมันเหมาะสมกับอายุเหมาะสมกับพัฒนาการของเด็กหรือเปล่า ถ้ามันไม่เหมาะสมมันเป็นมากกว่าเด็กคนอื่น เป็นเกือบตลอดเวลาในแทบจะทุกสถานที่ แล้วทำให้เด็กคนนั้นเดือดร้อนในการใช้ชีวิต เช่นอยู่บ้านก็โดนพ่อแม่ปู่ย่าตายายดุตลอด ไปโรงเรียนคุณครูก็เรียกประจานหน้าเสาธงเป็นประจำ อย่างเงี้ยควรจะต้องรีบมาไม่ควรจะเก็บเอาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อคุณแม่ไม่สบายใจในกรณีที่ไม่แน่ใจว่าลูกมีปัญหาหรือเปล่า คนที่จะช่วยได้ดีที่สุดคือคุณหมอเด็กที่ดูแลเด็กคนนี้อยู่เป็นประจำ เพราะว่าคุณแม่จะต้องพาลูกไปรับวัคซีนตามอายุถูกไหมคะ ซึ่งคุณหมอก็จะประเมินให้อยู่แล้วเป็นระยะระยะ แต่ทีนี้มันก็จะมีข้อควรระวังนิดนึงเวลาที่เด็กไปพบแพทย์ เขารู้ว่าเขามาหาหมอ เขาจะกังวล เขาจะเกรง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลามาหาหมอก็จะเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้ เพราะว่ารู้ว่า
ไม่เหมือนพฤติกรรมที่อยู่ที่บ้านแตกต่างกัน่
อ่าใช
เลย
ใช่ถูกต้องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยพามาด้วยเรื่องโซนสมาธิสั้น มาหาคุณหมอเด็กจะเรียบร้อยเลย ทั้งเซสชั่นที่ตรวจกันเด็กเรียบร้อย พอบอกเด็กว่าตรวจเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นหนังคนละม้วนเลยนะคะ คือก็คือรู้แล้วว่า relax ได้แล้ว พักผ่อนได้แล้ว ฉันก็เริ่มรื้อค้นเริ่มปีนโต๊ะปีนตู้สารพัด หรืออีกทีหนึ่งที่เราจะสังเกตได้คือให้ดูตอนที่เด็กรอตรวจ รออยู่หน้าห้องอะค่ะ เขาจะมีพฤติกรรมปกติของเขา เพราะเวลามาหาหมอหมอเป็นคนแปลกหน้า แล้วเขาต้องระวังตัวเอง เพราะฉะนั้นบางครั้งจะดูไม่ออกเลย ต้องถามคุณครูที่โรงเรียน เพราะอยู่ในห้องเรียนเนี่ยเด็กอีก ยี่สิบสามสิบ คน ในบรรยากาศที่เขาคุ้นเคยกับเพื่อนๆของเขา คุณครูจะบอกได้ข้อมูลที่ตรงมาก เพราะว่าคุณครูรู้จักเด็กคนอื่นๆอีก ยี่สิบสามสิบ คนที่อยู่ในวัยเดียวกัน ทำไมคนอื่นเขานั่งได้ ทำไมคนนี้ถึงนั่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นในการวินิจฉัยบางครั้งมาหาแพทย์คนที่หนึ่งอาจจะบอกว่าไม่ได้เป็น แต่กลับไปโรงเรียนคุณครูบอกว่าไม่ใช่ให้พาไปตรวจอีกทีหนึ่งมาครั้งที่สองครั้งนี้ชัดเพราะเด็กเริ่มคุ้นแล้วเริ่มคุ้นก็จะเป็นปกติเหมือนที่ตัวเองเป็นอยู่
ค่ะ บางทีคุณคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีความเข้าใจผิดว่า
ค่ะ
อ๋อที่ลูกดูเอ่ออาจจะดูร่าเริงผิดปกติหรือว่าดูซุกซนผิดปกติเนี่ยลูกเราเก่งลูกเรามีความสามารถหรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าลูกเราที่ดูนิ่งๆไปเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนเลี้ยงง่ายซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นภาวะที่จะเป็นสมาธิสั้นได้เหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ
อาอาจจะเป็นปัญหาก็ได้ เพราะว่าอย่างบางคนซนยุกยิกตลอดเวลาผู้ปกครองก็จะบอกว่าเด็กซนคือเด็กฉลาด แล้วในช่วงอายุหนึ่งต่อสามปีเนี่ยเด็กชอบสำรวจรื้อค้น เพราะฉะนั้นก็จะปล่อยให้ซนอิสระ ซึ่งมันก็ไม่ดีเหมือนกัน เพราะว่าเด็กจะต้องมีกรอบมีวินัย ซนเพื่อจะรื้อค้นเพื่อจะเรียนเพื่อจะสำรวจนะใช่ แต่ต้องมีกรอบว่าแค่ไหนถึงจะพอดี ห้ามแล้วต้องฟัง นับหนึ่งถึงสามแล้วต้องหยุด ไม่ใช่ว่านับหนึ่งถึงยี่สิบแล้วยังไม่เกิดอะไรขึ้น เด็กก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าคำพูดของคุณพ่อคุณแม่ไม่มีความหมาย เรียกฉันยี่สิบหนฉันไม่มาเธอก็ไม่มีปัญญาทำอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องตีกรอบให้กับลูก ในขณะเดียวกันก็ต้อง balance สร้างสมดุลให้ดีว่าปล่อยให้เด็กคิดสำรวจอิสระแค่ไหนถึงจะพอดีไม่ใช่มากเกินไป อย่างเงี้ยค่ะ คือต้องต้องดูชั่งใจเอาเอง มันไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ในการดูแลเด็ก แล้วคุณแม่ต้องใช้สัญชาตญาณดูว่าเอออันไหนถึงจะพอดี
อันนี้คือในส่วนของลักษณะอาการนะคะ ที่เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่และก็คุณผู้ชมสามารถสังเกตกันได้อย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ว่าลูกหรือว่าบุตรหลานของเราเนี่ยมีอาการเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่มาให้ความรู้กับพวกเราเช่นเคยค่ะ รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงจันทิตาพฤกษานานนท์หัวหน้าหน่วยพัฒนาการและการเจริญเติบโต ภาควิชากุมารเวชศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ในช่วงหน้านะคะเราจะมาติดตามค่ะ ขั้นตอนการบำบัดนะคะ กับนักกิจกรรมบำบัดค่ะ
เพื่อชีวิตที่เลือกได้
ค่ะเด็กๆทุกคนนะคะก็ มีความสามารถนะคะมีศักยภาพที่จะพัฒนาได้นะคะ จากประสบการณ์เนี่ยถ้าเด็กๆทุกคนที่ที่ได้รับการฝึกฝนนะคะเขาก็ จะสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขอะค่ะ
เพื่อชีวิตที่เลือกได้
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยนะคะในส่วนของขั้นตอนการทำกิจกรรมบำบัดสำหรับเด็กสมาธิสั้นกันค่ะ และผู้ที่จะมาพูดคุยกับพวกเรานะคะ นั่นก็คืออาจารย์ณสุดาเชื้อมโนชาญ อาจารย์ประจำสาขาวิชากิจกรรมบำบัด คณะกายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้พูดคุยกันไปในส่วนของการประเมินต่างๆ สัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนกันค่ะ มีขั้นตอนการทำกิจกรรมบำบัดอย่างไรบ้างคะสำหรับเด็กสมาธิสั้น
ค่ะ อย่างกิจกรรมที่เราจะใช้นะคะ ก็อย่างกิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ การควบคุมตัวเองนะคะ หรืออีกอย่างเราก็เรียกว่า self control activity อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะให้กิจกรรมเช่น เดินทรงตัวโดยที่ใช้เท้าต่อส้น ตรงนี้จะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างง่าย เราอาจจะมีสกอตเทป ติดตรงพื้นนะคะ แล้วก็ให้เด็กเดินตรงเส้นนั้น ถ้าให้โดยที่ต่อส้นไปจนถึงจุดสิ้นสุดอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เด็กไม่เซเดินออกนอกกิจกรรม กรณีที่เราปรับกิจกรรมให้ยากมากขึ้นนะคะ เราก็จะใช้กระดานทรงตัวค่ะ ซึ่งกระดานทรงตัวเนี้ยก็จะมีความกว้างไม่มากเท่าไหร่ แล้วก็สูงจากพื้นประมาณหนึ่งคืบนะคะ เราก็จะให้เด็กเดินทรงตัวตามปกติค่ะ โดยที่ต่อส้นไปเรื่อยๆ โดยที่เด็กไม่ตกลงมา ถ้าเด็กทำได้แล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มยากขึ้น โดยการให้เด็กถือ กลวยก็ได้ค่ะกลวยแล้วก็จะมีลูกปิงปองวางอยู่ข้างบนเราใช้ลูกปิงปองเพราะว่ามันจะเบาซึ่งทำมันจะหล่นง่ายหน่อยค่ะถ้าถ้าใช้วัตถุหนักก็คือเด็กจะเดินสบายแล้วก็ไม่หล่นเพราะฉะนั้น กิจกรรมนี้คือเราต้องการให้ฝึกเด็ก ให้ควบคุมร่างกายแล้วก็ควบคุมตนเองให้ได้ดีเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ทักษะของการทรงตัวด้วยพร้อมทักษะของการ ค้างท่าไว้โดยที่จับวัตถุแล้วไม่หล่นนะคะเด็กก็จะเดินบนกระดานทรงตัวเหมือนเดิมแล้วก็เดินต่อส้นไปเรื่อยๆไปจนถึงจุดสิ้นสุดโดยที่ตัวของเด็กไม่หล่นลงมาพร้อมวัตถุนั้นๆก็ไม่หล่นด้วยค่ะก็จะถือว่ากิจกรรมนี้ผ่าน ค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ให้ควบคุมด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะคะหลังจากหลังจากกิจกรรมนี้เราจะมีกิจกรรมอื่นๆอีกหรือเปล่าคะ
ใช่ ค่ะส่วนกิจกรรมในเรื่องของการกะระยะเวลากิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่าเด็กสมาธิสั้นส่วนใหญ่จะมีปัญหาในการกะเรื่องระยะเวลาคือเด็กจะทำอะไรเร็วมากเพราะฉะนั้นเด็กจะไม่รู้ว่ากิจกรรมเนี้ยต้องอาศัยระยะเวลาเท่าไหร่ หรือไม่สามารถวางแผนได้ว่าตนเองทำกิจกรรมใดๆก็ตามเนี้ยจะเสร็จในทันเวลาไหมเด็กกลุ่มนี้คือมีสองประเด็นค่ะคือทำไม่เสร็จเลยหรือว่าทำเสร็จไวกว่าที่กำหนดนะคะเราก็จะเริ่มให้เด็กเรียนรู้ก่อนว่าหนึ่งนาทีมีกี่วินาทีหนึ่งนาทีก็จะมีหกสิบวินาทีเพราะฉะนั้นเราก็จะให้เด็กนั่งมองนาฬิกา โดยที่เข็มวินาทีเดินยังไงก็ให้เด็กนับตามหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆจนถึงหกสิบ โดยที่เราก็จะบอกว่าดูนะคะหกสิบวินาทีมันเดินแบบนี้เราก็ทำจนกระทั่งเด็กสามารถพูดตาม หกสิบวิได้จนมั่นใจแล้วคราวนี้เราก็จะเริ่มให้เด็ก หลับตา แล้วเราจะเคาะจังหวะให้ก่อนก็คือเราก็จะ เคาะตามเข็มวินาทีที่เดิมเดินนะคะเช่นเคาะหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง ห้าสิบวิก่อนแล้วสิบวิที่เหลือให้เด็กนับในใจแล้วให้เด็กลืมตา โดยที่เวลาที่เด็กลืมตาเด็กจะเห็นว่าตอนช่วงเริ่มต้นสมมติว่าเริ่มที่เลขสิบสองเด็กก็จะต้องลืมตาได้สิบสองเขาก็จะเออพอดีฉะนั้นกิจกรรมนี้จะผ่านก็ต่อเมื่อเด็กสามารถทำได้บวกลบห้าวินาทีคือไม่เร็วเกินห้าวิหรือ ไม่ช้าเกินไปกว่าห้าวินาที โดยที่เราก็จะปรับกิจกรรมให้ยากมากขึ้นจนกระทั่งสมมติว่าผู้บำบัดนับจนถึงสามสิบ แล้วสามสิบวิที่เหลือเด็กนับในใจแล้วเด็กสามารถลืมตาขึ้นมาปุ๊บจนถึงชี้ตรงเลขที่ตอนเริ่มต้นนะคะ เด็กก็จะแสดงว่าเขาเริ่มกะระยะเวลาหนึ่งนาทีได้ ค่ะ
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 สำหรับการเอ่อเสริมทักษะในเรื่องของการกะระยะเวลา
ค่ะ
จะเสริมทักษะด้านใดให้กับเด็กๆกลุ่มนี้คะ
ค่ะ อย่างกิจกรรมใดๆก็ตาม อย่างสมมติว่าเด็กกลับมาแล้วเด็กต้องทำการบ้าน จริงๆคุณแม่ควรจะมีนาฬิกาตั้งไว้ค่ะ เพื่อให้เหมือนคล้ายๆเป็น feedback ทางด้านสายตาว่ากิจกรรมเนี้ยคุณแม่ให้เขาไว้ ห้า นาทีนะคะ ต้องเสร็จ เพราะว่าแต่เราต้องดูด้วยว่ากิจกรรมเนี้ยมันยากง่ายแค่ไหน ถ้าบางทีกิจกรรมยากแต่ว่า เราให้เวลาเขาน้อยอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ค่อย จะเชื่อถือในด้านเวลาละ เพราะว่าดูแล้วมันยากไม่เสร็จดีกว่า เพราะฉะนั้นพอกิจกรรมให้เข้ากับเวลา เขาก็จะดูเวลานั้นว่าเออใกล้จะเสร็จแล้วนะ เขาจะต้องควบคุมตนเองเพื่อให้ทำกิจกรรมนั้นให้เสร็จในเวลา เขาก็จะได้ใช้ทักษะตรงนี้ค่ะ ไปที่โรงเรียนได้ว่าทำงานตามที่ได้รับมอบหมายได้จนเสร็จ ค่ะ พอเสร็จบ่อยๆปุ๊บเขาก็จะเริ่มมั่นใจว่าเออจริงๆเขาก็ทำงานเสร็จนะแต่ค่ะ เขาก็จะภูมิใจในตัวเองมากขึ้น
ค่ะนอกเหนือจากทักษะทั้งสองด้านแล้วเรายังมีทักษะในเรื่องของการทำกิจกรรมบำบัดอะไรอีกบ้างคะ
ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมเน้นเรื่องของการผ่อนคลายค่ะ ส่วนใหญ่เด็กสมาธิสั้นเนี่ยจะมีภาวะเครียด เพราะว่าไปที่โรงเรียนก็จะโดนเพื่อนไม่ชอบ คุณครูดุบ่อยๆ หรือว่ากลับมาที่บ้านก็ยังมาเจอผู้ปกครองหรือว่าคุณแม่ดุอีก เพราะว่าพฤติกรรมที่เขา ทำงานไม่เสร็จมั่ง หรือว่าหุนหันพลันแล่นสมาธิสั้นอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นรอบกายเขาก็จะมีแต่เรื่องที่ โดนตำหนิบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะเน้นกิจกรรมที่ผ่อนคลายความเครียดของเขาด้วยได้นะคะ ส่วนกิจกรรมการผ่อนคลายเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องการปรับสภาพสิ่งแวดล้อมก่อน เราอาจจะเน้นว่ากิจกรรมการผ่อนคลายเนี่ยในช่วงที่ก่อนเขาจะนอนหลับ เพราะมันจะเป็นเวลาที่เด็กค่อนข้างจะเริ่มผ่อนคลายบ้างแล้ว แต่อาจจะผ่อนคลายได้ไม่มาก เราก็จะปรับสภาพ แสงไฟภายในห้องให้เป็นแสงไฟที่ค่อนข้างสลัวนิดหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับมืดมากนะคะ ก็จะมีเพลงบรรเลงเบาๆ ซึ่งตรงนี้ก็จะ ได้เป็นทักษะของทางการได้ยินที่เป็นเรื่องของการผ่อนคลาย เพราะส่วนใหญ่เด็กก็จะมีข้อมูลทางการได้ยินมาแบบ ยุ่งเหยิงอะค่ะ มีทั้งเสียงดุเสียงเพื่อนเสียงว่าเสียงว่าบ่อยๆอะไรเงี้ย พอได้ยินเสียงที่เป็นเพลงเราเน้นเพลงบรรเลง เพราะว่าเด็กไม่ต้องตีความหมายของเพลงนะคะ ฟังเบาๆไปเด็กก็จะเริ่มรู้สึกเคลิบเคลิ้มแล้วก็มีความสุข พร้อมทั้งเราก็ให้ ระบบประสาททางการ ได้กลิ่น นะคะ ก็จะมีอโรมาเทอราปีหรือว่าน้ำมันหอมระเหย ซึ่งตรงนี้เราก็จะให้เป็นกลิ่นที่ผ่อนคลาย เพราะปกติจะมีกลิ่นสองแบบ แบบที่กระตุ้นให้ตื่นตัวกับแบบที่ยับยั้งให้มีการคลายคลายตัว เราต้องใช้อย่างหลังต้องเลือกให้ถูกด้วยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลิ่นของลาเวนเดอร์ กลิ่นกุหลาบ เราจะหลีกเลี่ยงกลิ่นที่เป็นรสกรด เช่นมะนาว ส้ม เปปเปอร์มินต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะยิ่งทำให้ตื่นตัว ค่ะพอให้กิจกรรมที่เกี่ยวกับการดมกลิ่นอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ หวนระลึกถึงในอดีตมั่งหรือว่า memory ดีๆเก่าๆกลับมาก็จะทำให้เขามีความสุขมากขึ้นพร้อมทั้งโอเคก็ปรับอุณหภูมิในห้องให้ เย็นสบายนิดหนึ่ง ถ้าคุณพ่อคุณแม่พอมีเวลาอยู่กับเขาก็อาจจะมีการนวดบำบัดนิดหนึ่งตามส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งลักษณะการนวดอะค่ะก็อาจจะนวดที่เน้นแน่นกระชับนิดหนึ่งแต่ถ้าสมมติพอเบาปุ๊บจะเป็นลักษณะของจักรจีจะยิ่งทำให้เด็กตึงตัว ค่ะตรงนี้แล้วก็เน้นผ้าห่มที่อาจจะมีน้ำหนักหนักนิดนึงเพื่อให้สงบแล้วก็ผ่อนคลาย
ในเด็กสมาธิสั้นบางคนอาจจะเป็นคนที่มี
ค่ะ
แรงเยอะ
ค่ะ
มีพละกำลังเยอะเราจะมีวิธีการบำบัดพวกเขายังไงคะ
ค่ะ ก็เราจะเน้นกิจกรรมที่ต้องมีการระบายแรงขับด้วยในระหว่างสัปดาห์ถ้าเป็นไปได้คือทุกวันก็จะดีแต่ส่วนใหญ่เด็ก ก็จะระบายแรงขับอยู่แล้วแต่ระบายแรงขับในที่นี้ของเขาจะเป็นวิธีที่ ไม่มีเป้าหมายแล้วก็ไม่มีขั้นตอนเช่นเล่นกับเพื่อนแรงๆหรือว่าวิ่งไปมาเพราะนั้นเราจะควรจะให้กิจกรรมระบายแรงขับที่มีเป้าประสงค์แล้วมีจุดมุ่งหมายนิดนึงอย่างกรณีเช่นไปว่ายน้ำก็คือว่ายน้ำให้ เพราะว่าการว่ายน้ำจะมีขั้นตอนในการว่ายน้ำว่าแขนไปยังไงขาดีดขาแล้วก็ทำให้จนเหนื่อยส่วนใหญ่เด็กคือจะไปว่ายน้ำคือเล่นเสร็จปุ๊บคือแรงขับเขายังไม่หมดไปเพราะฉะนั้นกลับมาบ้านก็จะเหมือนเดิมเลยไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเราควรจะเน้นให้เขาเหนื่อยนิดนึง หรือว่าถ้าวิ่งก็วิ่งในระยะวิ่งคือไม่ต้องหักโหมมากคือวิ่งเหยาะๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า ให้นานหน่อย คือเน้นว่าให้เหนื่อยมากๆจริงๆเพราะเด็กกลุ่มนี้คือถ้าเราใช้เราคาดเดาเองว่าเขาน่าจะเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆ
ยังเหลือ
ยังไม่เหนื่อยกลับมาแทนที่ แทนที่จะสงบอะค่ะกลับยิ่ง alert ขึ้นเพราะเวลาตื่นตัวแล้วอะค่ะมันตื่นไม่สุด
มันจะตื่น ยาวเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นต้องให้ถึงจุดที่
ค่ะ
ระบายแรงขับให้สูงที่สุดแล้วเริ่มเหนื่อยก็คือ ก็จะทำให้พฤติกรรมเรื่องของการหุนหันพลันแล่นหรือสมาธิสั้นเนี่ยลดลงค่ะ
กิจกรรมอะไรที่เหมาะสำหรับเด็กที่มีพละกำลังเหลือเฟือแบบนี้บ้างคะ
ส่วนใหญ่เราจะเน้นกิจกรรมที่ ไม่เน้นการปะทะ ค่ะว่ายน้ำเนี่ยค่ะดีค่ะแล้วก็วิ่งก็ดีเหมือนกัน ส่วนกิจกรรมที่ควรหลีกเลี่ยงเลยก็จะเป็น ชกมวยเทควันโดเดี๋ยวนี้ก็จะมีกวดวิชาทางด้าน เหมือนคล้ายๆว่าไปฝึกเทควันโดอย่างเงี้ยค่ะบางทีเรา คิดว่าอยากให้เขาป้องกันตัวเองแต่จริงๆถ้าเด็กที่ยังมีการควบคุมตนเองได้ไม่ดี พอไปเรียนแบบนี้ค่ะคือเขาจะสนุกสนานจะนำมาใช้กับเพื่อนแต่ด้วยความที่ตัวเองควบคุมตัวเองไม่ดีก็จะ ทำร้ายเพื่อนโดยที่เขาเองเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเพราะกลุ่มนี้จะมีแรงเยอะมาก ก็เหมือนกลายเป็นว่าไปทำร้ายเพื่อน ถ้าคุณครูไม่เข้าใจหรือใครไม่รู้จริงๆก็จะว่าเด็กคนนี้ก้าวร้าว เลยอาจจะทำให้ต้องออกจากโรงเรียนก็มีค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือขั้นตอนการดูแลเด็กสมาธิสั้นนะคะ จากนักกิจกรรมบำบัดค่ะ วันนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณ อาจารย์ณสุดา เชื้อมโนชาญ อาจารย์ประจำสาขาวิชากิจกรรมบำบัด คณะกายภาพบำบัด มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
แล้วมากมาย
ขอบพระคุณค่ะ
สิ่งที่เราต้องเจอ
ในสัปดาห์หน้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องตั้งใจดูเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมาพูดคุยค่ะสำหรับการบำบัดนะคะเด็กสมาธิสั้นที่บ้านกันค่ะมาติดตามกันได้นะคะกับรายการชีวิตเลือกได้ค่ะ
ต่างกันเพียงร่างกาย แต่จิตใจเรานั้นเหมือนกัน กับความฝันที่มี
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า
ด้วยใจนี้จะขอสู้ไปอย่าหวั่นไหวกับตัวของเรา
สวัสดีค่ะ
ให้ใจเราเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปท้อกับความไว้วันเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ มุ่งตามความฝันต่อไป อย่าหวั่นไหวแม้ใครจะมองผ่านเพื่อความฝันที่ฉันต้องการ พยายามจะทำให้ได้แม้ร่างกายของฉันไม่สมบูรณ์ความภาคภูมิอยู่ในหัว